ความน่าสนใจมาก เพราะว่าฉีกรูปแบบของกระเป๋าเดินทางที่เราคุ้นเคยโดยทั่วไปเราก็เห็นกระเป๋าเดินทางมีรูปแบบเป็นไฟเบอร์หนักๆบ้าง
ค่ะ อือหือ
แต่รู้ว่าแข็งแรงนะ แต่ก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นพวกผ้า หรือเป็นแบบกระเป๋า
ค่ะ
เขาเรียกกระเป๋าเบาๆเนอะคราวนี้ผมมองว่าสิ่งที่มองและประทับใจในคาจิโอนี่เลยก็คือว่าเอาดีไซน์เข้ามาเล่น
อ๋อ
เอาสีสันเข้ามาเล่นแล้วก็มันสะท้อนความเป็นลูกค้าอย่างเราเนี่ยเวลาจะซื้อกระเป๋า
อือหือ
เราเริ่มสนุกในการเลือกกระเป๋าแล้วรู้สึกว่า
อ่าไม่ใช่สีเป็นเพลนแล้ว
ไม่ได้เป็นแบบว่าแค่ฟังก์ชันด้านเดียวละ แต่เรารู้สึกว่ามีความสนุกในการเลือกกระเป๋า มีสีสัน
ค่ะ
มีรูปแบบ มีดีไซน์ที่รู้สึกว่าสนุกในการเข้าร้าน
อืม
แล้วก็เลือกมาใช้ครับ
อือหือ ดีไซน์ก็เลยถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่ทำให้เขามีความต่างจากเจ้าเดิมๆในตลาดนะคะ
ใช่ครับ
และถ้ามองเรื่องของการที่เขาเนี่ยสามารถที่จะต่อยอดธุรกิจมาได้ถึง 65 ปีเป็นรุ่นที่ 3 แล้วเนี่ยความยากง่ายหรือว่าการที่จะเดิน step ต่อไปเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ที่มองเห็นชัดๆเลยว่า ธุรกิจนี้ให้ความสำคัญครบกระบวนการที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค
อือหือ
เอาตั้งแต่การคัดเลือกอุปกรณ์ที่เข้ามาใช้
ค่ะ
อย่างล้อที่จะมาใช้เองเนี่ย บัวไลท์อุตสาหกรรมก็เลือกคุณภาพที่ดีที่สุด
อือหือ
ของวัตถุดิบที่มาจากประเทศที่เลือกแล้วว่าเป็นซัพพลายเออร์ที่ดีที่สุด
ค่ะ
อย่างตัวล็อกก็ คัดเลือกแล้วว่า น่าจะเป็นตัวล็อกที่แข็งแรงแล้วก็ดีที่สุดนั้นการเลือกอุปกรณ์ต่างๆเข้ามาประกอบเป็นกระเป๋าเนี่ยเป็นความพื้นฐานของการมุมมองว่าเขาทำอย่างไรให้คนซื้อไปแล้วใช้ไม่เกิดปัญหาตามมา
อืม ค่ะ อื
ผมมองว่าจิตสำนึกที่เขามองผู้บริโภคเนี่ยเป็นจุดแข็งมากๆเลยที่ทำสานต่อมาตั้งแต่รุ่นพ่อสู่รุ่นลูกแล้วก็ผมว่าน่าจะซึมซับถึงพนักงานแล้วล่ะพนักงานคงเห็นเรื่องเดียวกันแล้วล่ะว่าถ้าทำสินค้าที่มีคุณภาพแบบนี้ผ่านกระบวนการคัดเลือกอุปกรณ์ซัพพลายเออร์ต่างๆอย่างดีแล้วผู้บริโภคน่าจะพึงพอใจที่สุด
ม อือหือ อืม ค่ะ อืม
ผมมองว่าตรงนี้เขาทำครบแล้วก็มองเห็นว่าผู้บริโภคต้องการอะไรครับ
อย่างทางด้านผอเสือเองก็เป็น SME มาก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็หลายคนชอบพูดถึง generation ที่ 3 เหมือนกันว่าพอมาสู่การถ่ายทอดสู่ Gen 3 เนี่ยก็จะมีเรื่องของอุปสรรคความท้าทายมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเหมือนกัน มองแบรนด์นี้กับความท้าทายในระยะต่อไปของเขายังไงคะ
คือตอนที่ Gen 3 มาผมเห็นว่าตอนนี้เนี่ย ทางบลูไลท์อุตสาหกรรมเขาโฟกัสชัดมากในเรื่องของการสร้าง branding
อ่าฮะ
แล้วก็โฟกัสชัดมากในเรื่องของการจับ ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคหรือลูกค้าที่หยิบไปใช้
อืม
ซึ่งมองเนี่ยมันเป็นเหมือน consumer insight ที่เป็น
ค่ะ
keyword ที่ชัดมากๆว่าเป็นการต่อ generation ได้อย่างสมบูรณ์แบบ
อ่า
แล้วก็เห็นความยั่งยืนของธุรกิจผ่านกระบวนการสร้าง business model ที่มีการทำแบรนด์ควบคู่ไปกับ OEM
อื
เพราะว่านอกเหนือจากการทำคาจิโอนี่แล้วเราจะเห็นว่าคุณเอมีทำสินค้าพรีเมียมให้กับธุรกิจใหญ่ๆที่ต้องซื้อกันเป็น
ม ค่ะ
mass ด้วยใช่ไหมครับผมมองว่าสัดส่วนของการบริหารจัดการที่ออกแบบธุรกิจเชิงกลยุทธ์การตลาดของคุณเอในรอบนี้ที่เป็น
อือฮะ
generation ที่3เนี่ยผมว่ามีการคิดค่อนข้างครบ แล้วก็ยิ่งฟังจากบทสัมภาษณ์ที่ฟังเทปไปนะครับจะเห็นว่าคุณเอให้ความสำคัญในเรื่องของ
อืม
branding
ค่ะ
แล้วความสำคัญในเรื่องของดีไซน์แล้วความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาธุรกิจให้ยั่งยืนผ่านทีมงาน
อือฮะ อื
แล้วก็ผมคิดว่า
ม
ทางเราเองเนี่ยที่ ISMED เข้าไปมีส่วนร่วมกับทางบูรณอุตสาหกรรม ตอนนั้นเราก็เป็นกรรมการที่ไปตรวจเรื่องของธรรมาภิบาล ก็เห็นว่าเขาใส่ใจครบกระบวนการทั้งเรื่องพนักงาน
ค่ะ
ทั้งเรื่องของผู้บริโภค ทั้งเรื่องของชุมชนและสิ่งแวดล้อม ผมคิดว่าเป็นมุมมองของธุรกิจรุ่นใหม่ที่มาสานต่อธุรกิจของครอบครัวได้อย่างลงตัวทีเดียวเลยครับ
อืม ค่ะอย่างนั้นเรามองกึ๋นของเขาอยู่ที่ไหนคะ
ที่ชัดที่สุดจริงๆมีหลายเรื่องแต่ถ้าที่ชัดที่สุดจริงๆ
อือฮึ
ผมมองว่าการใส่ใจในความต้องการของผู้บริโภค
อื
อย่างต่อเนื่อง
ม
จะเห็นได้จากกระบวนการที่เขาออกแบบดีไซน์ หรือแม้กระทั่งออกแบบผลิตภัณฑ์ที่มีอายุการใช้สอย 3-5 ปี
ค่ะ
ที่มีราคาย่อมเยาลง สมัยก่อนจะซื้อกระเป๋า1ใบต้องจ่ายเป็นหมื่น เขาพัฒนาวัตถุดิบจนสามารถทำให้กระเป๋าเบา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้ได้ประมาณ 3-5 ปี ซึ่งตอบสนองไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ ท
อืม
ี่ อยากจะได้ของใหม่ๆออกมาด้วย ผมคิดว่าถ้าเป็นกลิ่นที่ชัดเจนแล้วก็โดดเด่นแล้วก็แตกต่างมากๆ
ค่ะ
ของบุรอุตสาหกรรมคือเขาสนใจในผู้บริโภคแล้วเขามี
อือฮึ
consumer insight ที่คมชัด แล้วก็โดดเด่นมากเลยครับ
เรามาคุยเรื่องของการต่อยอดธุรกิจกันบ้างดีกว่านะคะ ตอนนี้เขาบอกว่าสัดส่วนหลักๆของเขาก็คือ OEM ผลิตให้รายอื่นแบรนด์อื่นเนี่ย 70%
ครับ
แล้วก็ของตัวเองค่ะ Gioni 30% การพัฒนาหรือว่าสิ่งที่ควรจะทำในระยะต่อไปเพื่อให้เขาสามารถอยู่ได้ต่อเนื่องแบบยั่งยืนคืออะไรคะ
ผมอยากเสนอให้ผลักดัน คาจิโอนี่ให้โดดเด่น แล้วก็เป็นที่ต้องการในตลาดที่กว้างขึ้นออกไปนั้นการส่งเสริมการตลาดน่าจะเป็น
อืม
keyword ที่สำคัญแต่ขณะเดียวกันเนื่องจากว่าคุณเอกพูดชัดเจนว่าเขาเป็นผู้ผลิตกระเป๋าแบบแข็ง
ค่ะ
น่าจะเป็นรายเดียวในประเทศไทย
อืม
อาจจะเป็นในอาเซียนหรือเปล่านี้เราก็ไม่แน่ใจ ถ้าสมมุติว่าสร้างจนแข็งแรงแล้วรู้ว่ากระเป๋าแบบแข็งเนี่ยต้องเป็นที่นี่เท่านั้น
อืม อืมอืม
และเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องคุณภาพดีไซน์รูปแบบและกระทั่งมาตรฐาน after sale service ในแง่เกิดมีปัญหาแล้วรับซ่อมต่างๆที่เป็นกระบวนการที่ดีเนี่ยผมคิดว่าตลาดโลกของคุณเอ๋ไม่ไกลเกินฝัน
ค่ะ อื
แล้วก็น่าจะสามารถขยายได้ปริมาณดีพอถ้าต่อย้ำแบรนด์นี้ให้เป็นแบรนด์ที่แข็งแรง
ม ค่ะ
นั้นถ้าจะให้ยั่งยืนผมก็อยากจะนำเสนอในเรื่องของการพัฒนาแบรนด์นี้ให้เป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่ยอมรับสู่สากลครับ
สิ่งที่เราจะแข่งกับตลาดโลกได้หรือว่าความได้เปรียบจุดไหนที่เป็นสิ่งสำคัญคะ
ผมอยากจะให้สานต่อ การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากธุรกิจนี้มาแล้ว 65 ปี เห็นว่าไม่เคยอยู่นิ่งเลย มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ อือฮึ
และผมเชื่อว่าการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแบบนี้เป็นคุณสมบัติที่ดีมากๆของ SME
อืม
ของผู้ประกอบการที่จะทำต่อเนื่องไปอีก100 ปี อีก 200 ปี เพราะว่า
อือฮึ
พอจากรุ่นสู่รุ่น สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคือพฤติกรรมสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปหมด พฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย แต่ความมุ่งมั่นความตั้งใจการใส่ใจในการเปลี่ยนแปลงธุรกิจให้สอดคล้องกับสภาวะในช่วงเวลานั้นๆ
ค่ะ
แต่มองไปสู่อนาคตระยะเวลา 3 ปี 5 ปี 10 ปีด้วยเนี่ยเป็นคุณสมบัติที่ดีมากๆ
อืม
อยากให้มีการเรียนรู้ต่อเนื่องแบบนี้ พัฒนาแบบไม่หยุดยั้งแบบนี้ตั้งแต่
ค่ะ
production การผลิต ตั้งแต่การสร้างแบรนด์ ตั้งแต่เรื่องของการตลาด และที่สำคัญที่สุดใส่ใจต่อผู้บริโภคแบบนี้เป็นเรื่อยสมกับรางวัลที่เขาได้รับมาของธรรมาภิบาลสถาบันป่วยอึ้งภากรเนี่ยผมคิดว่าแบบนี้ยั่งยืนแน่ครับ
อือฮึ อะฮะ การที่เขาทำ Product แบบเดียวเลยก็คือกระเป๋าเดินทางเนี่ยถือว่า เป็นสิ่งที่เขาเนี่ยควรจะเดินหน้าต่อเนื่องหรือว่าควรจะมี Product line อื่นๆเข้ามาเพื่อเสริมด้วยคะ
โดยส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่าคนทำอะไรก็ตามถ้าเป็น master หรือลึกหรือเป็นแชมเปี้ยน
อืม
ในสิ่งนั้นเลยเองเนี่ยจะสร้างจุดแข็งจุดเด่นได้ชัดเจนกว่า
ค่ะ
นั้นสำหรับผมผมยังมองว่าในท่ามกลาง สภาพแวดล้อมแบบนี้การที่ทำชัดแล้วก็โดดเด่นในผลิตภัณฑ์หลักแบบนี้น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าลบ
อื
แต่ขณะเดียวกันจะยั่งยืนได้ขนาดไหนเองคงต้องดูสภาพแวดล้อมของการที่มีการเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภคไหมว่ามีเขาเรียกว่า
ม
วัตถุดิบแบบไหนที่กำลังเป็นที่นิยม
ค่ะ
ถ้าสามารถเจาะลึกได้แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้เป็น minor change
อ
เป็นปรับย่อย
ืม
แล้วก็ให้สอดคล้องพฤติกรรมผู้บริโภคในอนาคตได้ ก็อาจจะเป็นการปรับโดยรักษาโครงร่างเดิมคือเป็นผู้ผลิตกระเป๋า
ค่ะ อือฮะ
ที่เป็นหนึ่งของประเทศไทย แล้วก็จะปรับในเรื่องของวัตถุดิบที่มาใช้อย่างไรบ้าง
อือฮึ
ขึ้นอยู่กับอนาคตที่มีการพัฒนาต่อเนื่องอย่างไรบ้างผมคิดว่าการติดตามแบบนี้ก็เป็นการพัฒนาอีกรูปแบบหนึ่งที่ทางบูรณอุตสาหกรรมน่าติดตามต่อไปครับ
อือฮะ ค่ะ อยากฝากให้กับบริษัทอุตสาหกรรมนะคะหรือว่าคุณเอในการที่จะไปต่อยอดธุรกิจของตัวเองนะคะให้สามารถก้าวไปสู่ระดับสากลอย่างที่เขามีความตั้งใจไว้ยังไงบ้างคะ
ผมอยากจะฝากว่ามาถึงจุดนี้ได้ก็เป็นความภาคภูมิใจของ SME แล้วก็อยากจะฝากว่ากล้าเดินหน้าสู่ฝันสู่ตลาดโลกอยากไปไกลแค่ไหนผมมองว่าแคจิโอนี่พร้อมบูรณอุตสาหกรรมพร้อมกล้าเดินไปมีอะไรที่
อือฮึ
ISMED สามารถเข้าไปช่วยดูแลสนับสนุนพัฒนาได้ก็ยินดีที่จะเป็นเพื่อนร่วมทางไปสู่ความสำเร็จสู่สากลครับ
ค่ะเพราะความตั้งใจนะคะในการที่จะทำสินค้าที่ดีนะคะอย่างกระเป๋าเดินทางเนี่ยให้กับลูกค้าโดยมีความใส่ใจในรายละเอียดแล้วก็ความต้องการรวมถึงนิชมากขึ้นเนี่ยก็ทำให้ไคจิโอนี่ได้รับรางวัลธรรมาภิบาลนะคะของดร.ป่วยอึ้งภากรนะคะในแง่ของการใส่ใจกับผู้บริโภคนะคะแล้วก็ทำให้เขามีกึ๋นที่โดดเด่นมากกว่ารายอื่นๆในระยะต่อไปแล้วก็สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนแม้ว่าจะสามารถโตมาได้ถึง 65 ปีแล้วก็ตามด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณผอ.เสือนะคะที่มาวิเคราะห์แล้วก็ให้มุมมองในการต่อยอดธุรกิจของคาจิโอนี่กับบริษัทบลูไลท์อุตสาหกรรมจำกัดขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห กระเป๋าเดินทางคนไทยมันดีอย่างนี้แถมยังส่งออกต่างประเทศได้ด้วย
ใช่เลยค่ะเพราะเสือก็วิเคราะห์น่าสนใจทีเดียวนะคะเพราะว่าแต่ละธุรกิจก็มีกึ๋นแตกต่างกันแต่ตัวผู้ประกอบการนี่แหละถือว่าเป็นหัวใจสำคัญค่ะใครอยากจะนำกลยุทธ์ไปต่อยอดก็ไม่ห่วงวิชาแต่อย่างใดด้วย
ครับผม อืม ครับผม วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว เสียดายจังเลย
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าค่อยกลับมาติดตาม SME มีกึ๋นใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อน
มีกลิ่นกันใหม่ครับผม ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ได้กระเป๋าเดินทางแล้วเนาะ
ไป ใช่ต้องไปแล้วล่ะ
งั้นการทำธุรกิจ SME ให้ดีเนี่ยก็คือ1เนี่ยเราก็ต้องมีข้อมูลในการทำธุรกิจนะคะแล้วก็ทำธุรกิจด้วยใจรักคือถ้าเราเนี่ยไปทำธุรกิจแน่นอนมันหวังผลตอบแทนมันเรื่องของปัจจัยเรื่องของเงินแต่ถ้าเราไปเน้นตรงจุดนั้นตรงไปเนี่ยแต่ลืมจุดแข็งที่เรามีโดยที่เราก็เองยังไม่ได้ไปพัฒนาหรือว่าไปเรียนรู้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไม่งั้นเดี๋ยวนี้มันจะทำง่ายเพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะอยู่ได้ไม่นาน